สวัสดีจ้าเพื่อนๆ FC ทุกๆคนมื้อนี้ หลังจากที่เฮาได้ฉีดยาให้งัวแล้ว เฮาก็เลยมาเสริมสวยอยู่ร้านในตัวอำเภอ มื้อนี้มากับลูกสาวแสนน่ารัก อันนี้เป็นภาพมื้อเช้าที่เฮาได้พาหมอมาฉีดยาอยู่งัวป้องกันโรคลัมปี โรคลัมปีนี่มันกลับขึ้นมาอีกแล้ว ให้เพื่อนๆระวัง ส่องสอดแนมงัวเฮาดีๆว่ามีอาการผิดปกติบ่ มีตุ่มขึ้นบ่ หมอเพิ่นก็ได้มาฉีดยาให้ เป็นหมอทางอำเภอส่งมา มื้อนี้หลังจากกลับจากไปเสริมสวยเสริมความงามแล้ว นี่ภารกิจของเฮา เขาเกี่ยวหญ้าไว้ เฮาก็ต้องเอาไปให้งัว หน้าที่ไผหน้าที่มัน หน้าที่เขาก็ไปเบิ่งข้าวพันธุ์ข้าวปนอิหยังในนา เอามาให้แล้วก็มาสังเกตงัวว่ามีอาการผิดปกติบ่หลังจากที่ฉีดยาไปแล้ว ก็บ่มีอิหยังที่น่าเป็นห่วงเท่าใดดอก ที่เป็นอยู่ก็เป็นตัวเดียวน่ะ ตัวน้อยน่ะ เป็นจุดขึ้นมา แต่ว่าตัวที่เป็นก็กินหญ้าได้ปกติอยู่ แซ่บหลายหญ้าธรรมชาติ บ่ว่าเฮาสิไปเฮ็ดอิหยังก็ซ่าง กลับบ้านมาเฮาก็ต้องมาเอาหญ้าให้งัวคือเก่า บ่ว่าสิไปศัลยกรรมอิหยังมาก็ซ่าง งานก็คืองานคือเก่า น้ำอ้อย น้ำอ้อย น้ำหวาน มันนี่ น้ำแดง มื้อวานนี้ให้บังคับกินหญ้าใน <laughs> เกือบสิบ่รอดเนาะ มื้อนี้ก็คนตัดหญ้าของเฮาก็สบายขึ้นแล้ว สิเริ่มเซาเป็นไข้แล้ว เริ่มไปตัดหญ้ามาให้กินได้แล้ว หมั่นสังเกตงัวของเฮาดีๆ ถ้ามีอาการอิหยังก็ได้รักษาแต่เนิ่นๆ มันสิได้เซา มันสิได้บ่เป็นคัก ลัมปีช่วงปีหว่างหั้นเนาะ ปีกายเนาะ คอกของเฮาก็เป็นคือกัน แต่เป็นบ่รุนแรง เป็นตัวเดียว เป็นแม่ของมันนี่นี่ล่ะนี่ แม่ของที่เป็นทุกมื้อนี่ล่ะนี่ แม่ของลูกตัวที่เป็นนี่ล่ะ เป็นจุดเดียว เป็นอยู่หม่องคอ คอกใกล้ๆกันนำหมู่นี้ก็เป็นคักคือกัน เป็นตุ่มจุดเต็มโต แต่คอกเฮานี่ก็โชคดีอยู่ เป็นก็บ่เป็นแฮง เห็นบางคอกเป็นนี่จนพุนไปทั้งโต หญ้าที่เราหามาจากท้องไร่ท้องนาของเรานี่ เวลาฉีดยาข้าวฉีดยาหยัง เราสิบ่ได้ฉีดเทิงคันแทนาเดะ เราสิระวัง เบิ่งมันเป็นเดือนพู้นล่ะ เราค่อยไปตัดออกมา ให้มันถูกน้ำถูกหยัง เราค่อยให้มันกินได้ หญ้าธรรมชาติมันก็สิมีแร่ธาตุกว่าหญ้าที่เราปลูกไว้เดะ เป็นหยังคือมีแร่ธาตุกว่าหญ้าที่เราปลูก ก็เพราะว่ามันมีหลายอย่างเนาะ เทิงดอกหญ้า ต้นหญ้า หลายสารพัดสารเพ หญ้าบางโตก็เป็นยา มันได้กินอาหารหลากหลาย ถ้าเป็นหญ้าที่เราปลูกมันก็มีวิตามินคือกัน แต่ว่ามันหั้นได้กินอย่างเดียว อันนี้มันก็สิกินถืกต้นอันนั้นต้นอันนี้แหน่ ก็สิเฮ็ดให้วัวแข็งแรง พู้นล่ะ ช่วงเกี่ยวข้าวแล้ว เราก็สิได้เอาไปปล่อยอยู่ทุ่งใหญ่ 70-80 ไร่ ย่างลงไป สังเกตว่างัวช่วงนั้นสิบ่ค่อยป่วย เพราะว่าได้ออกกำลังกาย มื้อนี้ก็ไปก่อน สวัสดีจ้า